พี่ครับมาเบิ่งการ เขาเอิ้นว่าตุ่ม ตุ่มเหาะเออ ตุ่มเหาะผักตบ ข้างฟังนี่นะครับ เออ จัดไปกับไอ้ก่อน กับผู้หมวดแจ็ค เพิ่นสิเป็นจังไดเบิ่งสีหน้าเพิ่นชื่นบานครับมื้อนี้เพิ่นได้ป่าเออยิ้มแย้มแจ่มใสขนาดได้เดี๋ยวนี้เออ เอ้ย มองนี่แหละครับผมคิดว่าที่เด็ดกว่าหมู่ล่ะครับในหนองนี่ แม่นมียอดเดียว ห่วย เอามันกลมไปไกลเลยได้ไอ้ย้ำมาอีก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 โอ้ยสร้างมัน เออ ให้มันกลมไปไกลๆเนี่ยจังหน่อย
เอาจังไดโคตรเอาจังได
เออ กำลังวางแผนอยู่ครับเดี๋ยวนี้ เอาหน่อยแท้ มันหน่อยโพดผมว่านั่นน่ะ โอ้ย พลาดแล้วเนี่ย เอา อุ้ยอีก็ห้าวตัวนี้ไปสิลงงุ้มหัวมันปลา ปลาเงียง รุ่นกันนะ <laughs> รุ่นกันรุ่นกันนะเดี๋ยวนี้ลงไว้ไอ้พวกนึงก็ถือเสือกให้นี่ติล่ะ
บ่บ่ให้จับ
โอ้บ่ให้จับเออแม่นเออผิดกติกาเพิ่นบ่ให้บ่บ่ให้เสือกครับบ่ให้ถือเสือก
ท่านท่านท่านนี่นี่นี่อันนี้มันออกมันออกมันมันถึงมันขึ้นมันขึ้น
โอ้ยเบิ่งว่าเตียดออกโอ้ยเบิ่งตัวนี้ก็โอ้ยครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง แม่ง เอาอยู่บ่ตัวนั้นล่ะแหนั่นเอาบ่แหเอาแหอยู่บ่ผักตบจนยุบหมดเลยครับตอนนี้ อุ้ยผักตบยุบหมดเลยครับ ยุบยับยุบยับเลยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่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 งผักตบมันติ่งเบ้ยเบิ่งติล่ะเอ้าเอ้ามันคัก จังบักสังเลยครับดอกนี้ครับ
เป็นของเฮาของเฮาใจเย็น
มามามาผีมาผีก้อนมันสิออกกันมุมผี อัดไว้ซะก่อน อัดไว้ก่อนอัดไว้ก่อน อันนี้ดอกเดียวนี่เราก็จะขึ้นเนื้อละเดี๋ยวนี้ ว่าจะเอามันได้หมดนี่ มามามาผีมาถ้ามันยุบไปหลายพี่ไอ้มัน ผมว่าแหสิบ่ฮอดพื้นเดี๋ยวนี้
หลายจังหวะกันว่าหน่อยกะว่าตัวนี้มันตรงดี ท่านมันสิหลายโพดผมนะ
เอา
นี่นะเพิ่นเฟื่องครับเฟื่องเฟื่อง
เดี๋ยวผมสิเอาอยู่ดอกแต่ว่าเฟื่อง
เออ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 
แหบ่ถึงพื้น
เมียนนี่ดียังวะ มันบ่ฮอดพื้นยังวะ
ที่ไหนเนาะ
ผมก็บอกว่ามันบ่ฮอดพื้นเดี๋ยวไปตุ้มทั้งนั้นก่อน โอ้ยเสียดาย ไปไปไปไล่ไปไล่ไป ไล่ไปไล่ไปเอาเอาลูกแหลงไปหมดเลยไอ้เอาลูกแหลงไปหมดเลย
แม่นนี่ล่ะกำลัง บ่ฮอดพื้นบ่ได้ แต่ก็หัวอยู่นี่ล่ะ
อยู่นี่แล้วโหลด
ปีนพี่ให้มันท่านว่านคนฮ้อนนี่ตีนแหฮ้อนนี่ เดี๋ยวได้เนาะ
อืม บ่จักผู้กระทำบ่จักนักวิชาการเด้ครับนั่งอยู่นำกันสองคนผู้หนึ่งนักวิชาการเด้ผู้หนึ่งภาคปฏิบัติเด้ครับเออสั่งการเด้นักวิชาการนี่
สร้างอย่างเดียว
เออ มาลุ้นกันครับผมว่าหมองนี้ที่เด็ดขั้นลูกแหตกฮอดพื้นเบิดนี่ดีแห้งครับตอนนี้แต่ว่าลูกแหตอนนี้ลูกแหเฮาบ่ฮอดพื้นส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะมีออกบ้างประปราย เอาสร้างมันยังได้ลุ้นต่ออยู่ กำลังดึงครับ ดึงเข้าไป คือมันออกบ่ได้ครับ แหพี่แหพี่อีนี่มันสิมันของจอกครับ
มันของมันออก
ของผักตบ มันก็เลยเอายากแน่ครับ ก็ลูกก็บ่ฮอดพื้นนำแน่ โอ้เสียดายครับสสำหรับช็อตนี้ ผมว่าสิล้นแหผมได้ที่แรก
โอ้ย
แต่ผาดผาดอย่างแห้งเลย ผาดอย่างแรกเลยครับ
พักจอกยังว่ามันบ่เป็นจังซี่เนาะ
อืม
ยังบ่กี่ตัว
นี่มันเจ็บบอกกับบ่ไหวที่ละครับมันของนี่เออดึงกันไปดูพี่ดึงกันไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
บ่
บ่
บ่มีบ่มีมันออก
มันออกหมด
มันออกเบิดมันใหญ่กว่า
โอ้
มันใหญ่กว่า เดี๋ยวบัดหน้า
แต่เบิ่งช็อตเอาขึ้นนี่แหละครับ เสียดายเสียดายช็อตนี้แห้งครับ เอาดึงขึ้นไป ดึงขึ้นไป นี่ แค่นี้จะได้หลายกว่านี้ โอ้ดึงดึงดึง ดึงโอ้ ตะเพียนใหญ่
โอ้ย
ใหญ่แห้งครับตะเพียนแม่นี่เสียดายครับธรรมดาสิได้หลายกว่านี้ครับแต่เพียนแม่นี่พูด สี่โล
แม่ใหญ่คัก
เอาอุ้ยจับขึ้นไปด้วย อ๋อใหญ่ดีเลยตะเพียนแม่
นี่แม่
ป้า ว่ามันตะเพียนอยู่หนองวัดตำรวจปอด พี่น้องมึงเนี่ยใหญ่เลีย
เฮ้ยใหญ่กว่าหน้า
ป้า โอเคครับโอเคไอ้อู้สุดยอดเสียดายเนาะช็อตนี้เนาะ
โอ้ย
ขอบคุณครับ